ปกเกล้าเผยทีมชาติไทยยุคอิชิอิย้ำกฎเหล็ก 3 ข้อ ความเคลื่อนไหว ช้างศึก ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เตรียมทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 3 และ 4 พบกับโสมขาว เกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมวันที่ 21 มีนาคม ก่อนกลับมาเล่นกับเกาหลีใต้ที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 26 มีนาคมนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานักเตะทีมชาติไทยได้เข้ารายงานตัวต่อ มาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นที่โรงแรมโนโวเทลรังสิต โดยมีนักเตะมารายงานตัว 15 คนขาด 4 นักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ 4 นักเตะที่ยังเล่นอยู่ในลีกต่างประเทศก่อนจะลงซ้อมครั้งแรกที่สนามซ้อม BG ปทุมยูไนเต็ดคลอง 3 โดยใช้เวลาราว 1 ชั่วโมง ปกเกล้าอนันต์กองกลางทีมชาติไทยของทรูแบงคอกยูไนเต็ดกล่าวว่าดีใจที่ได้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง ในการพูดคุยกับโค้ชอิชิอิยังไม่ได้คุยอะไรมากนักเพียงแต่ได้เน้นย้ำกฎ 3 ข้อคือ 1. ต้องตรงต่อเวลา 2. รักษาสภาพร่างกายและ 3. รักษาความลับของทีม ส่วนสภาพร่างกายตอนนี้สมบูรณ์ดี แม้ในลีกจะมีเกมต้องลงสนามค่อนข้างหนักก็ตาม แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง